ที่น้องผู้มาปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในการพูดคุยกันในเวลาต่อไปนี้ทางผู้จัดขอให้ผมประกาศว่าขณะน,นี้กำลังเตรียมการที่จะทำให้พื้นที่รอบๆบ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นพื้นที่แห่งการประกาศให้คนทั้งโลกทราบว่านี่คือพลังของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินจึงอยากจะกราบเรียนพี่น้องทั้งหลายที่จอดรถไว้รอบๆอ,อนุสาวรีย์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ไปเคลื่อนรถยนต์ของท่านออกเพราะอีกไม่นานบริเวณรอบๆอ,อ,อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะทำให้คนทั้งโลกเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคนไทยครับพี่น้องพี่น้องทั้งหลายครับวันนี้เรามาถึงวันที่ เรามีจลชนสายลับต่างชาติเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้อย่างไรพฤติกรรมของแพรทองฐานชินวัตรและพฤติกรรมของคุณพ่อของแพรทองทานก็คือทักษิน และพฤติกรรมของลูกสมุนคนสำคัญภูมิธรรมเวชยชัย,ย,ชยนี่มันพฤติกรรมของจรชนสายลับของต่างชาติชัดๆครับพี่น้องทั้งหลายก่อนที่เราจะกล่าวหาคนเหล่านี้อยากจะทบทวนให้พี่น้องได้ทราบพฤติกรรมคนแรก แสดงตนเป็นสายลับและจรชนต่างชาติก็คือทักษิณชินวัตรวันที่22สิงหาคม2567ทักษิณเป็นคนมาประกาศในงานวิชั่น for Thailand บอกว่าทะเลไทย กับทะเลกระเมน็นมันเกยกันจึงต้องแบ่งผลประโยชน์กันแบ่งกา๊าซแบ่งน้ํามันกันนี่คือพฤติกรรมของชาละชนขะเมน็นต่อมาลูกสาวคนสุดท้องแพทองทานชินวัตรได้พูดประโยคอัพยศแห่งปีประโยคนั้นคือ ปี2,515ขมรเขาขีดเส้นทางทะเลเขาเว้นเกาะกูดไว้ให้เราพี่น้องครับในวันที่แพทองทานพูดนั้นแพรทองทานเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยไม่ใช่แห่งประเทศขเมกรกัมพูชาเขาขีดเส้น เขาอุตส่าห์เว้นกาะกูดไว้ให้เราพี่น้องทั้งหลายอัปยศที่สุดนอกจากนั้นพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นทักษินไม่ว่าจะเป็นแพรทองทานไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นว่านี่คือการลง

พี่น้องทั้งหลายน่าจะเจอของขมรนเข้าแล้วน่าจะเสกของขมรนมาจากกัมพูชามาจากพนมเปญมาถึงที่นี่เราจะยอมหรือไม่ยอมว่าต่อพี่น้องครับของขมรนหรือจะสู้ของไทย พี่น้องทั้งหลายครับวันที่สิบสากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยและทหารพร้อมคณะแม่บ้านมาร้องเพลงชาติกัมพูชาที่ปราสาทต,ตาเมืองทุกทหารเข้ารายงานมาเป็นลำดับขั้น จนถึงแพรทองทานในฐานะประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่แพรทองทานเงียบเพราะปากอามสาเขมรอยู่ไม่พูดเรื่องนี้เลยสักคำเดียวนอกจากนั้นแล้วกองทัพก็ได้รายงานให้ทราบว่าวันที่28กุมภาพันธ์ 2,568ทหารเขมรมาเผาสาลาตีมุกที่ช่องบุกแพทองทานเงียบเหมือนเดิมครับพี่น้องวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ประธานโดษวันที่หนึ่งพฤษภาคมภูมิธรรมเวชัชยชัยชประกาศที่โรงแรมเชอราตัน บอกให้ทหารไทยถอนกำลังทหารออกจากแนวชายแดนไม่ต้องการให้มีการประทะกับทหารกัมพูชาวันนั้นคนถามกันทั้งแผ่นดินว่าภูมิธรรมเวชชยชัยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไทยหรือรัฐมนตรีกลาโหมของคขมิน มีที่ไหนพี่น้องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยสั่งการให้ทหารไทยถอนทหารออกจากแผ่นดินไทยถัดมาอีกหกวันพี่น้องทั้งหลายภูมธรรมสั่งทหารให้ถอนกำลังออกมาตลอดแนวชายแดน เทือเขาพนมนงลักสองรอเมตรไม่ต้องการให้ปะทะกับทหารกัมพูชาแต่ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่ากองทัพภาคสองกองทัพภาคหนึ่งไม่มีใครถอนทหารออกจากแผ่นดินไทยเลยแม้แต่ก้าวเดียวครับพี่น้องทั้งหลาย ให้ตบมือให้กำลังใจพี่น้องทหารของเราด้วยครับพี่น้องครับพี่น้องครับพอเกิดเหตุประทาขึ้นในวันที่28พฤษภาคมสิ่งที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลแพรทองทาน คือพูดตามที่ทักษิณชินวัตรพูดว่าบริเวณนั้นไม่มีอะไรเป็นป่าธรรมดาและเป็นเขตโนแมนแลนด์พี่น้องครับบริเวณนั้นทหารของไทยเสียชีวิต เป็นร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้คาเมนเฮงสำลินและเวียดนามบุกเข้ามาในแผ่นดินไทยทักษิณชินวัตรเหยียดยามดูถูกดวงมิญญาณของทหารกล้าที่สละชีวิตในบริเวณนั้นเมื่อทักษิณบอกว่าเป็นเขตโนแมนแลนด์ทีนี้พี่น้องครับ ในพักเพื่อไทยในรัฐบาลเพื่อไทยก็หอนร,รับทักษิณชินวัตรเป็นโนแมนแลนด์หมดเลยพี่น้องทั้งหลายเมื่อหัวหน้าฝูงสุนัขจิ้งจอกหอนว่าเป็นเขตโนแมนแลนด์พวกภูมิธรรมพวกในรัฐบาลมันก็โนแมนแลนด์หมดเลยใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย <S <S ซึ่งมันไม่ใช่โนแมนแลนมันคือแผ่นดินของประเทศไทยเป็นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยทั้งชาติครับพี่น้องพี่น้องครับจากวันที่28ถึงวันที่16เป็นเวลา19วันแพท,ทองทานชินวัตร ถึงออกมากล้าตำหนิหุนเซนและหุนมาเนตบอกหุนเซนกับหุนมาเนตว่าไม่เป็นมืออาชีพหลังจากแพทองทานบอกว่าไม่เป็นมืออาชีพวันที่17หฮุนเซนก็เอาคลิปที่บันทึกเสียง เจลาจากับแพรทองทานออกมาปล่อยพี่น้องฟังคลิปอยู่แล้วผมถามคำถามเดียวกับพี่น้องว่าพี่น้องฟังคลิปที่แพรทองทานพูดกับหุนเซนแล้วพี่น้องรู้สึกชื่นชมแพรทองทานหรือรังเกียจแพรทองทาน นี่มันนายกรัฐมนตรีอัปยชแท้แท้ใช่ไหมพี่น้องทั้งหลายอัประยชขนาดนี้จะปล่อยให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อย่างไรใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายครับวันนี้เธอเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นผู้นำในการกองอำนวยการรักษาครัวความมั่นคงภายในราชนาจักรเธอรู้ความลับของประเทศทุกอย่างถ้าฮุนเซนฮุนมาเนตแบ็กเมเธอแบ็กเม่พ่อเธอคมคู่เธอคมคู่พ่อของเธอคิดว่าเธอจะรักเธอรักประเทศไทยหรือรักพ่อของเธอมากกว่ากันครับพี่น้อง ดังนั้นเราไว้วางใจแผ่ทองทานไม่ได้เธอต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพี่น้องทั้งหลายครับส่งท้ายให้พี่น้องประชาชนที่กำลังเดินทางมาจากทั่วสารทิศครั้งนี้ไม่เหมือนการชุมนุมครั้งอื่น ไม่มีทัศนคติความเชื่อทางการเมืองภายในประเทศใดๆทั้งสิ้นวันนี้เรามาชุมนุมเพื่อแผ่นดินของเราก็คือแผ่นดินไทยเราไม่ได้มาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยเราไม่ได้มาปกป้องพรรคการเมืองหรือรัฐบาลใด แต่เรามาปกป้องแผ่นดินของเราใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายหลายคนบอกว่าประชาชนต้องปกป้องประชาธิปไตยแต่ผมต้องบอกพี่น้องเหล่านั้นว่าถ้าไม่มีแผ่นดินไม่มีประเทศแล้วมันจะมีประชาธิปไตยได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ ดังนั้นแผ่นดินต้องมาก่อนมีแผ่นดินมีประชาชนมีประเทศไทยจึงมีประชาธิปไตยต้องร่วมกันปก,ป,กป้องแผ่นดินครับพี่น้องท้งหลายขอขอบคุณมากครับ